ระดับสี่เวทไฟระดับสูงไวออร่า เว้ยเว้ยหามีอะไรงั้นเหรอเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะทำไมกันทำไมมันยังไม่ตายเวทระดับสูงที่ฉันใช้ได้ทำอะไรมันไม่ได้เลยงั้นเหรอ เดี๋ยวนะมันไม่ใช่ออกยักษ์แต่มันคือออกเบอร์เซอร์เกอร์